นันสาธุณรณชนพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> เวลานี้ก็ถึงเวลาที่จะฟังนิทานก่อนหลับ <c oughs> เรียกว่านิทานก่อนหลับเป็นเรื่องของประสูดวันนี้จะคุยกันถึงเรื่องมหาการมหาการมาเึงการเวลาใหญ่มหาการนี้มีเรื่องสัจจ์อยู่อย่างหนึ่งเป็นบุพกรรมเหมือนกัน หรือว่าท่านรักษาโุโบสถเดือนละแปดวันและก็ต้องตายเพื่อการถูกฆ่าโดยการเข้าใจผิดนี่เล่าย่อยๆตามท้องเรื่องท้องเรื่องมีอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ยาวดีสั้นๆใจความยุว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเด็จประทับอยู่ที่พระเชตวันทรงปรารบอุมบาศก ผู้โสดาบันคนหนึ่งชื่อมหากาลและจัดพระธรรมเทศนานี้ว่าอัตนาหิกระตังป่าปังเป็นตน้นเป็นใจความว่าท่านมหากาลนี้มีความคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาพระอริยสงฆ์มากฟังเทศเจ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคด้วยความจับใจซึ่งใจในความดี ที่สำเร็จพระญชีสมบารจนทานจงทาจิตใจของท่านนั้นตัดสัยชน์สามรายการได้ตัดได้แบบประโสดาบันจะลืมนะสัญญาณสามรายการสามข้อต้นเนี่ยข้อตอนน้นในมีความสำคัญมากโดยมมกจะมีความเข้าใจผิดว่าประโสดาบันจะต้องตัดสก,กายะทิฐิได้เด็ดขาด ยรงตั้งมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายออร่างกายไม่มีในเราจริงจะเป็นโสดาบันได้ไอันนี้ไม่ถูกขอ,อ,อยืนยันว่าไม่ถูกเพราะว่าโสดาบันยังถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราอยู่นอกจากถือร่างกายของตอนเองว่าเป็นเราเป็นของเราแล้ว ยังถือว่าร่างกายของคนอื่นเป็นเราเป็นของเราด้วยนั่นก็คือผู้หญิงยังรักผู้ชายผู้ชายก็ยังรักผู้หญิงผู้หญิงก็แต่งงานกับผู้ชายผู้ชายก็แต่งงานกับผู้หญิงและคนที่เป็นสามีพัญยากันก็ยังยึดถือในความเป็นสามีพัญยายอยู่ก็แสดงว่าพระโสดาบันย,ยังยึดร่างกายเป็นที่พึ่ง เพิน่มนักต่อไปยังไม่ถึงก็ตัดร่างกายฉะนั้นข้อที่เวลสก,กายติธิคนี้เป็นมโสดาบันต้องตัดสก,กายติทิหมดไม่ถูกผิดมากขอบอกว่าผิดถึงที่สุด <c oughs> การตัดสัญญาตสิบเขาต,ตัดตัวเดียวกกยทิ่สกายติทิมโสดาบันกับพระสกิทาคามี พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาสเจนันคนที่เป็นมโสดาบันมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเฉยไม่ใช่ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราเป็นของเราไม่ใช่ของเราระโสดาบันกับสิกิทาคามีมีความรู้สึกแค่ตายเป็นบรณานสัสติกรรมฐาน ในสมถะภาวนาถ้าพระอนาคามีมีความรู้สึกจริงใจจดจ่อจำอยู่เสมอร่างกายนี้มันเนา่ามันสุขโรกมันสุขโรกโสโครกหน้าสีเสียเอียนตัดกามฉันทะได้ถ้าอารมณ์ข้อละหันเท่านั้นที่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา จากนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบตามนี้และพิสุทธิ์สมณงก็เหมือนกันขอยืนยันว่าไม่ผิดไปน็น้งเล่ากันต่อไปเมื่อท่านมาหาการฟังเทศของพระพุทธเจ้ามีความเคารพรักในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์อย่างยิ่งต่อมาท่านก็รักษาโอุโมโสถเดือนละแปดวัน ความจริงเดือนหนึ่งสี่วันพระท่านอาจจะรักษารวดเดียวแปดวันหรือวันพระวัสองวันเอาวันโกกับวันพระก็ได้บาลีไม่ได้บอกมาหลังจากนั้นท่านพระก็พักอยู่ที่คณนาพาใกล้ๆกับว่เชฉตวัน <c oughs> มาวันหนึ่งในตอนเช้าท่านลุกออกจากเขตคัาว่เชฉตวันมาที่ใกล้าสาปโปกรณี หวังจะล้างหน้าร่างตาที่อาบนานชำระล้างกายสะอาดตามแบบจำบับของคนที่ต้องการความสะอาดในเช้าตรู่วันนั้นก็เป็นการมาเอินอย่างยิ่งมีโจรกลุ่มไปงัดแงตัดช่องย่องฝาความจริงต้องเรยกตัดช่องย่องหนักแต่ไม่ได้ตัดช่องย่องเบา ยัไม่รู้กะตัดยังไงตัดไอ้อยาของเขาตื่นเยนียไปเจอบบ้านเขาจะไปงัดบ้านเขาเอาของเขาตื่นพอง,งัดบ้านได้แล้วก็เอาอเอาของที่มีค่าตามทุกคนถือมากละถุงสองถุงแล้กวก็อะไรชิ้นสองชิ้นแล้วอาจจะเป็นคนละหลายชิ้นก็ได้วิ่งหนีมาเจ้าของเขาตื่นก็เออเอาไปไายไล่กวดมาชาวบ้านมาหลายคน โจนทั้งหมดแตงคนตแตงแยกย้ายกัะวิ่งไปอีกคนหนึ่งดันวิ่งมาทางวิงหารชุะเชเตวันเมืม่อถึงนิดหน่อยมหา,หาการกำลังนั่งจะลั่งหน้าก็ไม่ได้สังเกตเจ้าโจรคนนั้นเห็นหมดท่าก็เลยย้อนโยนห่อวัตถุที่นำมาเป็นของมีค่าเป็นเงินและทองก็ไม่ทราบ ว่าใกล้ๆท่านมหาการนั้นก็วิ่งหนีต่อไปชาวบ้านมาเข้ามาในเขตเห็นโจนวิ่งมาก็ตามมาเห็นห่อของที่มีค่าวางอยู่ใกล้ๆก,กับมหาการในความจริงไม่ได้ข้างตัวก็โยนมาใกล้ๆแลวก็วิ่งไปผู้โยนอาจจะไม่มีเจตนาให้เขาเข้าใจว่ามหาการเป็นขโมยก็ได้ หรืออาจจะตั้งใจคิดว่าโยนไว้ลื่นของของเขาจะได้ไ่ตามหรืออาจจะคิดเลวซามมาเขาคิกว่าอีตาแก่นี่เป็นคนขโมยเราก็หมดภัยอันนี้ก็ได้แต่ว่าชื่อว่าเป็นกรรมของมหาการชาวบ้านก็มาพบหอของที่มีค่าเห็นแต่มหาการนั่งอยู่คนเดียวจึงชี้หน้าด่าว่าไอ้แก่ มึงเป็นปลนโจรปล้นชาวบ้านเข้าของกุมมาแล้วทําท่าเป็นคนรักษาอโอบสถอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารฉันดานมึงมีความชั่วเจ้าตัวรอดเพราะอาศัยบุญบารมีของพระเจ้าจงอยู่อย่อยู่เลยมึงจงอย่ามีชีวิตจ่โอยตายซะเถอะพวกคนเข้ากุ้มลมตีแก่ตายไปเลย เมื่อแกตายเรียบร้อยแล้วเขาก็นําห่อพันดาไปนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่วความตายเป็นของเที่ยงเชื่อทรงตรัสว่าท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้อย่างท่านมาหาการนี่ท่านเป็นวสุดาบันเป็นคนที่ไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร แต่ว่าในที่สุดธรรมการก็ต้องตายพระถกขับประหารตอนฤาษสายพระเนรกลับมาจากพปนธบ,บัตรถึงบางท่านตื่นเช้าจะไปล้างหน้าที่สาปุกกรณีเป็นธรรมการนอนตายแงแก่อยู่แล้วก็ตกใจเวลาฉันพระตาหารเช้าเสร็จฟังเทศเสร็จยังกึงกราบทนองค์สมเด็จพระประัณฑิตแก้ว ว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพ้าคเจเ้าพระพุทธเจ้าค่าท่านมหาการนี่เป็นคนดีมากและก็เป็นประสดาบันเดือนหนึ่งรักษาอมโบสดตสินถึงแปดวันในว,วันนอกนั้นท่ามหาการก็พูดส่งสินบริสุทธิ์เพราะเป็นพระอารียเจา้า แ้่อยู่ๆแล้วท่านมาหาการทึ่เป็นพระอธิยะขั้นประสูนดาปฏิพลเธ์ก็ถูกคนทุบให้ตายเล่งโกโก้โดยไม่มีมีผลยิงใครอยากจะกราบทูนถามองค์สมเด็จพระทศพลว่าท่านมาหาการนี้มีกรรมอะไรเป็นเหตุที่ถูกฆ่าตายอย่างนี้พระเจ้าข่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้มีพระพุทธติกาว่าพิกเวีดูก่อนวิสุทธ์ทั้งหลายนี่ท่านนั้หลายฟังเราคิดตามไม่ได้นะไอ้กฎของกรรมเนี่ยมันแปลกชาตินี้ไม่ทําเขาอยู่เฉยเขาทําเราอาจจะทําเขาก่อนแต่ก็ไม่แน่กรรมบางอย่างเราไม่ทําแต่เขาเลยพูดเดียวอันนี้มีอยู่อย่าไล่ฟังวันหลังในเมืองพารานาสี ในเมืองนี้ก็มีทางเดินที่เป็นเขตีป่าเมืองไหมากวายบ้านเมืองมันต้องมีทั้งที่เตียเนื้อป่าสมัยนั้นป่ามากกว่าเตียยเพราะคนมันน้อยรถเท็กเตอร์เครื่องตัดจากกลก็ไม่มีป่าเลยไม่คอยจะรับเวลานี้สะดวกป่าโล่งดีสะดวกเอาตามองไกลาตาไม่ติดไม้อืมเป็นวาระต้นไม้มีกำรร คือถูกประหารชีวิตด้วยเครื่องจักรทุกวันน่าสงสารต้นไม้รวมความว่ามีป่ามากไอ้โจรแห่งพวกหนึ่งเวลาคนที่เขาเข้าไปในป่าชัดจะถูกผู้โจรนี่ปล้นซะบ้างถ้าต่อสู้ข,ขึินก็ฆ่าฉะนั้นพระเจ้าพาราณสีจึงให้ราชพัฒคนหนึ่งไอ้คำว่าราชพัฒน์เป็นคนที่พระราชาทุบเลี้ยง เวลานี้ก็จะเป็นเหมือนพวกมหัาเล็กหรือมหัาโตมหัสเล็กคือคนรับใช้หรือมหัาโตคนใช้ผู้ใหญ่รับหน้าที่ป้องกันอันตรายให้นำกำลังให้นำให้นำกำลังส่วนหนึ่งไปรักษาอยู่ที่ปากดงเชื่งกึ่งการของคลมเผลอไปของมันหล่นมาถูกไมโครโฟน แล้วก็ให้ช่วยคนที่จะเข้าไปในดงประคับประคองป้องกันอันตรายจากปากตรงนี้ถึงปลายดวงน้นออกสุดดวงแล้วก็กลับไม่รา้จะพ้คนนั้นหรือคนผูอานรายคนนั้นชื่ออะไรก็ไม่ทราบหาก็ทําอย่างนั้นพระพระราชาจ่ายเงินควบคุมนูกน้องป้องกันอันตรายกับคนที่เดินลัดป่าแต่บางเอิญเป็นวันหนึ่ง มีชายหญิงสองคนหัวหนุ่มเมียสาวเมียสวยซะด้วยนำยานมาก็น่าก็ยะนำเกวียนมานำยานนี้มันจะหมายถึงมา้านำเกวียนมาก็หวังจะลัดป่าไปมันก็ยังไม่บ่ายมากนะักความจริงพอรัดไปได้ไปทันก็บอกนายราชพัตรว่าขอได้โป,ดปรดป้องกันตรายข้าพเจ้าด้วย นายราชพักคนนั้นเห็นเมียเขาสวยตอนนี้ก็อยากจะเป็นเจียวโจรแย่งนางโมราแต่จริยาไม่ใช่อย่างนั้นก็อบอกว่าเห็นท่าทางว่าที่เมียสวยเอาเถอะแต่ว่าอย่าเอาเวลานี้ลีลามันไม่เหมาะก็เลยบอกว่านี่คุณมันเย็นมากแล้วไปพักที่บ้านกอผมก่อนเถอะ ชายบอกคนนั้นก็ยังไปบอกไปยังไปทันครับกุณนาช่วยป้องกันรตรลายผมไปถึงปกโถน้นด้วยเพื่อออกพ้นป่านายราชพัชคนนั้นก็ยืนยันว่าบ้านของผมไม่ที่นอนดีมีอาหารการบริโภคดีพักก่อนขับไปแล้วมันไม่่ําจะลำบากชายคนนั้นก็ยืนยันว่าจะไปนายราชพัชจึงให้สัญญาลูกน้องบอกนำไปบ้าน เขาก็เลยนําเกวียนคือพานะนิชย์ไปบ้างเจ้าของก็ต้องไปด้วยจัดที่หลับที่นอนให้ดีเรียบร้อยตอนกลางคืนก็วางแผนว่าจะต้องฆ่าเจ้าัวนี่ให้ได้ฆ่าผัว่ามันเสียเอาเมียมันแต่ว่าจะได้เมียก็ทำไมไม่ทราบเปฆ่าตายแน่ตอนกลางคืนเขามีแก้วมณีก็ย่องเอาแก้วมณนีไปใส่ไว้ในเกวียนซุกไว้ พอตอนเช้าก็ลุก,กึ้นมาเอะอะว่บวา,ายว่าไอ้แก้วมณีเราหายไปสายคนหลายกั้นประตูล้อมบ้านให้หมดคนคนที่อยู่ในบ้านและภายนอกที่ผ่านเข้ามาคนเข้าคนออกหรือคนที่อยู่แล้วค้นหมดคนในตัวคนทั้งหมดไม่พบแก้วมณีเขาก็เลยนำคนว่าลองไปค้นที่เกวีหลังนี้สิเลี่มนี้สิ มันก็พบที่แกไปเก็บไปเองเมันได้แก้วันนี้ก็ปราโมาด่าว่าบาฉันเนี่ยรุ่าป้องก,รรกันภัยแกเธอให้บ้านเป็นที่พักอาหารไม่ได้กินยังดีไม่พอสำหรับเธอเธอจะไม่จำทําตัวเป็ขโมยอย่างนี้นายคนนั้นก็บอกว่าผมไม่ได้ขโมยครับแก้วมณนี้ผมก็ไม่มีผมพักอยู่ที่นี่ยังไม่ลงไปสิยานภาณะเลย เขาบอกว่าแกไม่ต้องพูดปดเวลานี้มันได้ของที่เก่งของแกจัดการลงโทษดับประนามเสร็จก็ถอยไปลูกน้องเลยทุบในคนนั้นจะตายข้าผัวมันเสียเมียเหลือคนเดียวพ็คิดว่าคงไปไม่รอดแต่เขินดิ้นลนไม่ยอมไม่ตกหลงบอง,อง,องชิ้นเขาก็จะข้าวซะอีกอยังไงยังไงเป็นพัญญาของเขาจะดีกว่า สมเด็จพระส,สัมมาทัมมิเจ้าทรงตรัสว่าพิกวีดูก่อนวิสุทธิ์ทั้งหลายท่านมาหมาการที่ตายในเวลานี้ไม่สมควรไม่สมควรกับกรรมในปัจจุบันว่าในชาติปัจจุบันนี้ท่านาหาการเป็นคนดีมากไม่เคยเป็นเวรเป็นภัยกับใครดีทุกอย่าง เพียงแค่ฟังเทศจะจตถาคตเพียจบเดียวถ้ามาหาการก็ได้ประสูดาปฏิผลหลังนั้นจังจะนั้นก็ตั้งตนอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตทรงสินทรงทรทรเป็นปกติแต่ว่าเวลานี้ามาหาการต้องตายแต่การตายของมหาการนี้สมพอดีพอดีกับกรรมในชาติก่อนทั้งนี้เพราะอะไร ว่าท่านมาหาการในใช่ก่อนนี่เป็นโจรแต่ในราชพัชคือในราชพัชคนที่ทุบหัวกองเขาพบให้ผัวให้ตายพบฆ่าหัวมันเสียอาเมียมันนั่นแหละคือในราชพัชในเวลานั้นไปเกิดในมาหาการในเวลานี้ความจริงสมัยนั้นจิตใจก็ไรไร้แต่เขาก็ดีนะ ปกตินั่นดีแต่ความจริงคุณจะโทษผู้หญิงผู้หญิงสวยๆรูปร่างหน้าตาดีๆมีเสน่ห์มากยิ้มแยม้มแจ่มใสสดชื่นเสมอทำให้ผู้ชายตายได้เยอะดูแต่ท่านมาหาการนี่เถอะในชาติก่อนโน้นท่านเป็นราชภัร ความจริงเขาแต่งงานแล้วก็น่าอย่าทราบว่ามันเป็นสิทธิของเขาคนนี้ก็มีเจ้าของแล้วไม่น่าอยเข้าไปยุ่งต่โดยพ่ะอ,อย่างยิ่งตัวเองก็มีเมียแล้วความจริงคนมันก็แค่คนความสาวความสวยจะอยู่ได้ไม่นานขณะใดที่ร่างกายยังเปล่งปลั่งยังไม่สุดสมความสาวความสวยมันก็ยังปรากฏ ให้เวลาการกําหนดเลื่อนไปทุกวันทุกวันความสวยก็เริ่มโทรมไปทุกวันเหมือนกันนี่นางสาวคนสวยต่อต่อไปเมยุพานการสามสิบปีเสร็จไปก็เป็นนางสวยที่มีความโทรมที่ร่างกายค่อยโทรมถ้าสี่สิบไปแล้วก็โทรมมากหน่อยถ้าถึงห้าสิบหกสิบไม่ทันนะไม่ใช่นางสาวไม่ใช่นางโทรม ได,ได้เป็นนางสวยนางสายก็ไม่ใช่นางทรงก็ได้เป็นนางสวยหมดความสวยแก่งาแย่แยอแก่มบราคาหมาเหมินคนก็เหมินหมาไม่แน่เหมินนั้นไม่เหมินไม่สับถ้าเข้าไปหลักผิดพวกผิดพ้องมาอาจจะกัดก็อาจจะไม่เหมินก็รวมความว่าหมดความหมาย แต่ว่ากรรมอะไรคนเราจะโง่ขนาดนั้นถ้าราชาพัฒมายังโง่ขนาดนั้นปัญญาของเขาน่าจะปล่อยอิสระแต่ว่าถ้าแย่งปัญญาเฉยๆก็ร้ายกาจมากดูแล้วแต่ว่าได้พ่อยอดราชาพัฒใจแกล้วดันหาเรื่องฆ่าหัวเขาแต่ตอนนั้นปัญญาเข้ามาเป็นปัญญาขาต็ตตนกำลังใจของเธอจะเป็นยังไง การที่อยู่ในการไม่ได้ประกอบด้วยความรักจิตใจก็ยังมีแต่ความทุกโทมจิตใจก็ยังมีแต่ความทุกข์มีแต่ความโกรธกวายความสุขแห่งการสัมผัสอาจจะมีจากในราชวัตรคนนั้น <c oughs> แต่ว่าหญิงคนนั้นเขายหาความสุขความรื่นเริงไม่ได้นี่ละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โยงสมเด็จพระจอมไตรายทรงตัดว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยแต่ความตายเป็นของเที่ยงคนคนเก่านี่หลีกคนเรานี่หลีกกทุองกรรมไม่พน้นถ้ากันหนะักท่ายก่อนเราเคยทํากรรมที่เป็นอกุศลเวลานี้ก็ต้องคิดบรรดาในพุทธศาสนิีก่กชอทั้งหลายไม่ทราบว่าวช่าก่อนเราไปสร้างกรรมอะไรกันไว้ บ้านเมืองเกิดการวิปริตรพลแรงบ้างน้ำแห้งบ้างฝลแรงบ้างน้ำท่วมบ้างมันไม่มีการพอดีพอดีที่เป็นอย่างนี้จะไปโทษรัฐบาลจะไปโทษประมาณกษัตริย์จะโทษข้าราชการใครก็ไม่ถูกเท่านั้น ก็ต้องโทษกฎข้องกรรมเราว่าในชาติก่อนเราจะคงจะไปยื้อแย่งเขาไว้มากไปลักไปขโมยไปโกงเขามากชาตินี้เราจึงต้องลําบากข้าวยากหมากแพงฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาลให้ฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั้นยังเป็นวาระใด้ข้าวก็าวยากมากก็แพงีิสิ ของแพงขึ้นทุกวันและคุมสถานาการณ์กันไม่ได้ซึ่งแตกต่างกับประเทศอินเดียประเทศนเดียนี่ค่าครองชีพเขายีปีเสร็จเขาไม่ขึ้นไหวเขามีเนื้อคุณเนื้อวัวเนื้อควานี้กิโลละ8บาทเนื้อหมูดูว่าถ้าฟังไม่ปิดก็จะเป็นกิโลละ9บาทหรือสิบองบาทเท่านั้นเอง ค่าแจ้งแรงงานแขกแขกในประเทศอินเดียวันหนึ่งสองล,ลูปีเขาพอใจเพราะว่าอินเดียเขาบันละสองลูปีนะทางานทําการนิวัดพุทธกัญาจ้างแขกเข้ามาสองคนที่ปะยินให้เขาคนละสองลูปีเท่ากับเงินห้าบาทหนึ่งลูปีเท่ากับสิบสลึงหรืสองบาทห้าส,สตางค์สองลูปีเท่ากับห้าบาทเขาพอ จ้างทําแรงงานอย่างอื่นเขาก็ต้องการสองรูปีจ้างเดินขบวนก็สองรูปีใครต้องการให้เดินขบวนแล้วเหตุผลไม่สําคัญมีอย่างเดียวจ้างฉันให้พูดว่าอย่างไงเขาเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายสอนบอกให้พูดอย่างนี้เขาจะพูดอย่างนี้ทำาสาางการแบบนี้เขาจะทำอย่างนี้แต่ว่ามีปัญหาว่าต้องจ่ายสองรูปีก่อนนะ ถ้าได้สองโลปีทําได้ทุกอย่างนีด่ดับบรรดาท่านพุทธบริษัทกฎของกรรมมันเป็นอย่างนี้อะไรอะไรก็ใช้ลูปีเป็นเหตุจะนี้องสมเด็จพร,ระบรมราเชนกบอกว่าโลกนี้เต็มด้วยความเร,ร้อนโลกนี้เต็มด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขเพราะสมัยนี้เขาใช้เสียงเข้ามมากเป็นสำคัญ แต่เสียงข้างมากนั้นท่านได้มาจากเงินก็ไม่ใช่เสียงเขาอุดมการมันเป็นเสียงรับจ้างมันเป็นความพอใจเขาบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่จะซื้ออนาจวาสนาตีเทียงว่ากันทีประเทศแขกประเทศแขกเขาแจกกันแบบนี้ประเทศอื่นจะมีการแจกหรือไม่อาตมาไม่รทราบอนนี้ฟังแจกแขกพูดก็พอดีไปเมืองพาราณสี เด็กๆไปกันพระำไปกันกันกบพระแจ้งให้ทราบว่าที่นั่นเขามีการเดินขบวนกันแล้วก็มีคนในประเทศแขกนั่นเขาก็บอกว่าการหาคนเดินขบวนไม่ยากครับถ้ามีเงินจ่ายคนละสองรูป,ปีจะเดินขบวนได้ทุกวันถาว่าเดินขบวนเพื่ออะไรเพราะถือว่าเป็นพักการเมืองพักการเมืองให้เดิน เดินเพื่อผลประโยชน์คมพักเพื่อผลประโยชน์องส่วนตัวไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของชาติ <c oughs> อย่างนี้แต่บรรดาแต่พุทธบริษัทถ้าเรายังเกิดเป็นมนุษย์อีกเราก็อย่าพบกับความเสื่อมโทรมแบบนี้ทุกภายในคือการประกอบอาชีพของเราก็ทุกยังทุกภายนอกจากคนบุคคลแสวงหาอำนาจที่ไม่เป็นธรรมด้าน,นทางที่ดีพวกเราตัดสินใจไปนิพันกันดีกว่า ลีลายการมรรภัยก็ขอไม่ยากยึดอารมณ์บริสุ์ดาเข้าไว้ตามทีกล่าวมาแล้วขึ้นหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายไม่ประมาทที่วิตคิดเคารพพระพุทธเจา้าพระธรรมอริยสงฆ์ในความมัน่นคงทรงศินตามฐาน่ายบริสุทธิ์จิตตั้งไว้เพื่อผลนิรนผถ้าสายกําลังใจได้อย่างนี้นั่นขึ้นเชื่อว่าบาปกรรมทำลามกทั้งหมดที่มีมาแล้ในการก่อน จะไม่สามารถนำธัรมดาแานพุทธสาสญญานิกชนเพราะเป็นสาวกของส็จระชินวรให้ไปอาบายภยมิได้มีทางเดียวไปสวรรค์อย่างต่ำและต่อไปผมและต่อไปก็ไปปินิพานที่ไม่ดีถ้าบารมีของท่านแก่กล้าก็พินิพานในชาตินี้พูดมากเป็นได้พันดาแทนพุทธบริษัทเทเจหมดขอคลาก่อนข้อความสดสวัสดิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลย่อมมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี